เลขหนึ่งและเลขเก้าครับหนึ่งกับเก้าเป็นตัวเด่นนะครับเดี๋ยวจะจับคู่วินให้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้และก็เพจคนมักหวยสนมนิวนะครับตามต่อครับเลขสูตรคิดสูตรคำนวณของสนมนิววาไรตี้แหมข้าวสามงวดติดๆแล้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาสายวิ่งก็คงจะดีใจแหละยิ้มแฉ่งนะครับซึ่งเข้าทั้งสองตัวก็คือเลขเก้าและเลขสองนั่นเองแต่ว่าตัวเจาะเนี่ยไปตัดออกครับตัดออกก็ต้องยอมรับความจริงว่าตัวเจาะไม่เข้านะครับแต่ว่าถ้าสายวิ่งกันจริงๆก็คือมันเข้านั่นเองครับทั้งสองตัวคือเลขเก้ากับเลขสอง มาตามกันต่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ตัวเด่นในงวดนี้ก็คือเลขหนึ่งและเลขเก้าครับหนึ่งกับเก้าเป็นตัวเด่นนะครับเดี๋ยวจะจับคู่วินให้ก็แล้วกันครับ สำหรับคู่วินเลขหนึ่งครับหนึ่งใช้แค่สามตัวเท่านั้นตัดออกนะครับปกติแล้วจะห้าตัวนะครับคัดเหลือแค่สามตัวนี้นะครับหนึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งและหนึ่งเก้าครับ เลขต่อไปคือเลขเก้านั่นเองครับเก้าประกอบไปด้วยเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งและเก้าสามครับนี่คือชุดเลขสองตัวใครชอบเลขหนึ่งไปเลขหนึ่งนะครับใครชอบเลขเก้าไปเลขเก้าหรือจะขยายออกไปก็ได้นะครับเพราะผมตัดเอามาแค่สามตัวถ้าเอามาครบเซตเดี๋ยวบอกว่าโอ้ยเยอะเกินไปแอดพอตัดให้เหลือน้อยลงโอกาสถูกนี่มันก็น้อยลงตามไปด้วยนะครับ มาดูเลขสามตัวกันบ้างครับสามตัวจะมีแค่สองชุดนะครับเอาไม่ต้องเอาเยอะมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเยอะมากจนเกินไปปวดหัวครับคนจะมีดวงเนี่ยซื้อชุดเดียวก็ถูกใช่ไหมครับแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ทั้งหลาย มาดูเลขสามตัวครับสามตัวประกอบไปด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์และ หนึ่งศูนย์เก้าครับหนึ่งหนึ่งศูนย์และหนึ่งศูนย์เก้านี่คือเลขสามตัวสองชุดนะครับเอาไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับ ที่หลายท่านหลายคนอยากจะดูเลขสี่ตัวเป็นแนวทางเฉยๆนะครับเอาไปเป็นแนวทางได้ครับสำหรับเลขสี่ตัวประกอบไปด้วยหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านี่คือเลขชุดสี่ตัวครับเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับใครชื่นชอบตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเอ๊จะมีเบิ้ลหรือเปล่านะเบิ้ลห่างมา สองสาม งวดแล้วใครคิดว่ามีเบิ้ลคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเบิ้ลจะมาตัวไหนเฮ้ยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหรือเปล่าแปดแปดหรือเปล่า <laughs> มันก็ไม่แน่นะใครสายเบิ้ลบอกด้วยนะครับเอ๊ะงวดนี้จะมาหนึ่งหรือเปล่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกสำหรับคนชื่นชอบตัวไหนที่ผมให้ไปหรือว่าใกล้เคียงกันก็คอมเมนต์บอกได้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดิววาไรตี้และก็เพจคนมักหวยสนมดิวขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกด้วยนะครับ